Hello there everyone สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม Virtual Youtuber SHiA มาแล้ว สำหรับวันนี้นะครับผมจะเป็นประกาศสั้นๆ ก็คือจะบอกว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ย ไปจนถึงปลายเดือนมิถุนายนนะครับผม หรืออาจจะเกือบเกือบต้นต้นเดือนกรกฎาเลยมั้งเผลอๆท้ายแบบท้ายจริงๆเลยอ่ะ จะติดงานนะครับทำให้ ต้องเดินทางไปนู่นไปนี่แบบต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้บ่อยนะครับผม เพราะฉะนั้น ก็จะทำให้ไม่สามารถที่จะทำกิจกรรมของช่องได้อย่างเต็มที่ ก็เลยจะมาบอกว่าระหว่างนี้เนี่ย อาจจะไม่ได้มี live stream เลยนะครับ แต่ว่าจะพยายามทำคลิปอะไรสั้นๆมาลงไว้บ้างก็แล้วกัน ตามแต่จังหวะจะเอื้ออำนวยนะ เพราะว่า แต่ละอาทิตย์คือมีว่างอยู่แค่วันหนึ่งไม่เกิน2วันอะไรประมาณนั้นเลยฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า งานมันจะเสร็จไวหรือว่าช้าอะไรยังไงนะครับผม เพราะฉะนั้นความไม่แน่นอนนี้เนี่ยก็เลยคิดว่า อาจจะไม่มี live stream เลยไปจนถึงท้ายเดือนมิถุนายน หรือ อาจจะมีน้อยมาก หรืออาจจะเปลี่ยนมาทำเป็นคลิป สั้นๆ หรือว่าเป็นคลิปๆแทน ก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะ แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรละ งั้นก็ ขอตัวก่อนละครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วเจอกันในเดือนกรกฎานู่นเลยนะ <laughs> เดือน7เอ๊ะ เดือน7กรกฎาปะ เอ้ย เรียงเดือนไม่ถูกแล้ว เอาเป็นว่า ท้ายเดือน6มิถุนาครับ หรือไม่ก็ต้นเดือน7ประมาณนั้น โอเค ไปละ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน